อีกแล้วอีกแล้ว ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บแซ่บ ผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ ปรุงเครื่องเรียบร้อย ตำพริกกระเทียม ลงน้ำมันผัดด้วยหมูชิ้น ปรุงรสให้แซ่บหนอ ให้น้ำเดือด ผักกะเพรามาแล้วจ้า หอมหอม ผักกะเพราบ้านเฮา ใส่น้ำเยอะๆเพื่อจะราดข้าวสวยร้อนๆ แซ่บๆแห้ง แซ่บแห้งเด้อ กินหยังก็แซ่บ คนกินแซ่บนอนหลับ ใส่พอผักสลด ผักกะเพราสลดก็พอแล้วนะคะ ปิดแก๊ส ผัดกระเพราหมูชิ้น อร่อยอร่อยหอมผักกะเพรา ผักกะเพราบ้านบ้าน ผักกะเพราบ้านเฮาเอง บ่ได้ปลูกก็เกิดเอง ผักตามบ้าน ผักตามบ้านเรานะคะ ไม่ได้ปลูกเกิดขึ้นเองก็มี บางทีก็ปลูก อร่อยอร่อย ผักกะเพราหมูชิ้นนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บจ้า ยายวิมลศรีทำผัดกะเพรากินข้าวแลงเด้อจ้า